สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Bacon Remix Channel นะครับ วิโลนะครับ buff มาอีกแล้ว Ultimate Skill ถ้าไม่ตายของเขานะครับ เวลาเรากดชาร์จเนี่ย มันจะกัน CC มันจะกัน CC แล้วเรากด cancel ปิ้ง กดหลอกได้ อันนี้เนี่ยจาก 50% นะครับ cooldown จะลดเหลือ 70%เวลท้ายๆเนี่ยกดปุ๊บ cooldown เหลือแค่ 9 วิ 8 วิ อะไรเงี้ยมีให้เห็น เวลแรกๆเนี่ยมัน cooldown 45 วิเรากด cancel หลอกไปเนี่ย cooldown แค่ 13 วิมีให้เห็น ulti วิโรเนี่ยสามารถใช้ได้หลากหลายมากขึ้นนะครับ อีกอันหนึ่งครับที่ผมเห็นว่าเป็นไฮไลท์เลยนะครับ เวลาเรากดชาร์จ ulti นะครับเราจะลดความเร็วเคลื่อนที่ลง 25% นะครับปรับเหลือแค่ 15% เท่านั้น เราเห็นมันอยู่ไกลๆใช่ไหมแต่ของเก่านะเรากดชาร์จ ulti เหมือนมีใครมาดึงหลังดึงเสื้อดึงกางเกงไว้อะเดินช้ามาก รอบนี้นะครับสามารถเดินทันแล้วนะครับ แบบว่าเราเห็นใช่ไหมเราพุ่งเข้าไปกด ulti ปี๊ดเราวิ่งทันแน่นอนนะครับวิโลปรับมาแค่นี้วิโลนะครับในเมื่อมันปรับมาแค่ ulti ผมจะเล่นเป็น full damage นะครับ เป็นสาย damage ล้วนนะครับลองกินุสครับฟอสเคฟเดอะดิมิเนเชอร์นะครับดาบ200นี่เลยครับไฮไลท์ดาบ200พลังแฝงนะครับเป็นดาบปักนะครับใช้เป็น orb แล้วก็ ulti cooldown ไวขึ้นนะครับ rune ใช้เป็น Golden Body Spirit Dragon นะครับ แล้วก็ใช้พลังแฝงเป็น เจ้า flicker นะครับเราจะใช้ combo แบบ ulti combo ulti flicker combo เป็นอย่างนี้ กด skill 2 พุ่งเข้าไป ulti ชาร์จ แล้วก็กด flicker ตุ้มนู่นน่ะสองหน้าจอไกลมาก แล้วแรงนะครับ ไม่ใช่ ulti วิโลไม่ใช่เบานะ เดี๋ยวผมให้ดู AD ratio นะครับ ถ้าเราออก damage 1,000 มัน ulti เราจะแรง 1,500 แรงมากบวก ratio เยอะมาก ไปรับชมคลิปกันครับวีโล ดูกล้ามพี่สกอร์ ตัดไม้จนโอ้โหกล้ามแน่น buff มาแค่ ultimate skill นะครับ patch นี้ คือถ้าแม่งเอามาแค่ ultimate skill ผมไม่รู้จะทำไงผมแกล้ง full damage ไปแล้วกัน ไม่แน่ใจว่ามันเก่งไหมนะ แต่ถ้าความแรงก็ได้อยู่ความแรงได้อยู่มันก็แรงอะแหละ แต่แบบผมหาโอกาสใช้ก็ได้อะแต่ ulti cooldown โคตรนาน ulti เวลแรกนะ cooldown 45 วิ 45 วินะ ถ้าเรา cancel ก็จะเหลือประมาณ 14-15 วิ ถ้าเราใช้หลอกใช้กันตัวเองอะไหนจะมี bug วิโลอีก โอ้โห หาคำตอบไม่ได้มันเกิด bug อะไร ไม่ใช่ bug ในทางที่ดีนะ bug ในทางที่เหี้ยที่กด ulti แล้วชาร์จแล้วก็จะทุบอะหาย ไม่รู้ทำไม่รู้มันเกิดขึ้นได้ไง ไปครับวิโลผมเป็น full damage เลยนะครับ ตอนนี้เราเจอบีเจนเจมึงทำอะไรอะ
มีใจ execute ด้วยมีสิทธิ์ออกมาตายเนี่ย
งั้นกูเอา skill 2มานะ
อ่า
มันเห็นนั่นน่ะ โอ้โหเข้าไม่เข้าเลยไม่เอาเลยดีกว่า
<laughs>
ไล่ตีแม่งเลยแล้วค่อยฮุกตอนมัน skill
Who am I? Does that matter?
skill ไปแล้ว skill ไปแล้ว
Smooth movement is key.
ผลักไปแล้ว
เฮ้ย
You can try harder.
ทำอะไร
เฮียมันชาร์จช้าชิบหายเลย
ตะลัน ตะลันทำอะไร
ฮุกมาดิฮุกมาดิ
ฮุกบ้าเลยเพิ่งฮุกไป อ๋อกูไปแล้วเหี้ยหมดศรัทธาว่ะ
Beware of the brush.
เหี้ยดูอดีตโปรลีกเล่นใส่กู
You are indeed crazy.
มันช้าช้ากูไม่เห็น
I'm going to attack if you
ไอ้เหี้ยมันบักไม่ตีแกเป็นเหี้ยอะไรวะฮิตที่สามผมหายตัวก็กากเลยไอสัตว์ติดบักอยู่นั่นนะ
จบบนเยอะจบบนเยอะจบบนเยอะ
โอ้ทีที่สามมันตีไม่ติดเนี่ยไอ้เหี้ย ไม่ได้มึงโดดสิคลิปกูตีมึงอะ
Been defeated.
บีแจน
Abyssal Dragon has not respawned.
พี่นะพี่โพพี่ช่วยด้วยช่วยด้วย
Crazy.
Dragon and Slayer have appeared.
เอามาบัฟไปดิเอาบัฟไปดิเจมส์ไม่เจมส์ไม่ต้องไปเจมส์
You got
มานี่มานี่มานี่
ผมจะตายแล้วจะกลับไปบ้านไปรีเลือด
เออมานี่มานี่มานี่
ไปไม่ได้
An enemy has been defeated.
แลกเลือดไปแล้วนะ
อ่ะ ไม่รู้อะเรื่องมันน้อยมากมันเข้าบูมันเข้าบูอ้าวอย่างนี้ได้โชว์นะเนี่ย
มันน่าจะมีแลกเลือดแล้วพี่มันกล้าขนาดเนี้ย อ่าไม่มี
เฮ้ยหายไปไหนอะ
โอ้โห
โอ้โหแรงวะไรสัตว์หืม
แรงอยู่แล้วเนี่ย
เฮ้ยทำไมกูแรงจังวะ
พี่มีเอาดิเอาดิ
Our Dragon Lane Tower is under attack.
โอ้โห แม่งติดสโลว์ด้วยเอารอบนี้เอา
ในการสถานะ
มึงต้องให้มันสตันเลยไหมถึงจะฮุกโดน
ในการสถานะมึงโดนเมื่อกี้
กดดันครับอย่างหนักครับ ไอ้ที่นี่มันอะไรของมันนักหนาวะไอสัตว์แอนตี้ใส่กูอยู่นั่นแหละ
ภาพไม่เปลี่ยนครับ
เฮ้ยเจมส์
มันแลกเลือดไปแล้วนะ
แลกเลือดไปแล้วกูใส่ <laughs> กูใส่เลยดิแลกเลือดไปแล้วอย่างงี้ ฟิกใส่เลยอ่ะ สัตว์มันเคยเห็นวิโลที่ดุขนาดนี้เป็นของคุณนะ ฮู ฮา ฮูฮูเฮ้ย เด็ดเฮ้ยอยู่ฝั่งนี้เว้ย เฮียขับรถเฮ้ยเฮ้ยมันเลี้ยวมันเลี้ยวมันเลี้ยวไปเอาตรงกลาง
Defense line has disappeared. Send in the ballista.
โดนโดน
จะบวกมั่วซั่วที่ผ่านเลยวะ
โดนมันจะตายน่ะเอ้า อย่าพรางตัวกันมองไม่เห็นเลย ไม่มีอันติ
I'm tired of walking.
อุ้ยกูเจ็บ
Don't underestimate it. Let's duel if you're brave enough.
ฆ่ามันดิ
ไม่ <laughs> สัตว์หมัดมังกรรีเลียดกัน กูตายได้อะเจมเพราะว่ากูมีชีวิตที่สอง
เฮ้ยพี่ต้องเรียกชื่อท่าไม่ถูกมัน1412อะไรไม่ใช่เหรอ
ชื่อท่ามันวิทย์เหรอ
มี
212เฮียโอ้ไม่เอาชื่อโง่จัด <laughs> ชื่อท่าขี้เกียจตั้งเลยอะ <laughs> เจมชื่อท่าวิโรยังขี้ไม่ใช่นี่ว่า
Across the world.
มันดูไม่ได้อะ มันดูไม่ได้ว่าชื่อท่าอะไรอะท่าไอ้นี่มันอะ
Lane tower is
ท่าเกิดมาแล้วเหรอ
เออ มันเป็นเลข212อะของมึงมีป่ะ
ไม่มีของพี่อะชื่อท่ามันจริงๆนะนั่นชื่อคือชื่อท่าวีโร่
Walking.
<laughs> แกเฮียแล้วตัวเลขอะนะแบบขี้เกียจตั้งอะนะอุ้ย
ไม่คือชื่อมันตั้งชื่อท่าของมันว่าเป็นเลขพี่นั่นคือชื่อท่ามันจริงๆมันไม่ใช่บั๊กฮะ
ทำไมอะ
ผมก็ไม่รู้มัน
Finish off. みんなや
ไม่กดคูนะ
ช่วยกูหน่อย เหยียบ ไอ้เหี้ยเหยียบ สัตว์ แม่งเห็นกูล้มไม่ได้เลยนะ สัตว์ ลุมกระทืบกูบุกบักบุกบักบุกบัก เห็นความแรงไหมเห็นความแรงไหม เนี่ยวิโร damage
You're weak.
มันมาแล้วอ่ะไม่เกี่ยวเลยสัตว์ถ้างั้นนะแสดงว่ามันเก่งแสดงว่ามันแรงแต่ patch ที่แล้วแล้วเจมเพราะอันนี้ปรับแค่ cooldown
ใช้ง่ายขึ้นไง เงียมาละ
9 วิ อ๋อ กูใช้ ulti เป็นการซีซีก็ได้ cooldown แค่9 วิก็กด cancel ไปครับกด cancel ไป cooldown ก็ยังจะอยู่นะครับ สามารถใช้เล่นได้เลย
Duel if you're brave enough. I'm tired of walking.
บีแจนไปตรงกลางอ่ะ
แว้นไม่หาใครวะนะโอ้โหเต็มหน้า
โหนาคอสล่างแอค
หาคอนล่างไงนะ
เลส ล่างแอค โคตรแอคล่างนี้เอ
ไอ้
เลสเลสเลส
เหี้ยชื่อตัวเติมแม่งเพี้ยนหมดแล้ว
Across the world.
Attack the enemy tower.
กูไม่กด
Your team has destroyed a tower.
โอ้
เฮ้ยพี่จริงจังหน่อยสิวะ
มันช้าสัตว์มึงก็เห็นอยู่ว่ากะไม่ถูก
อ๋อ
กูเชซีซีสุดเมื่อกี้มึงมาบนอีกสิมึงกลับมาบนไม่มึงกลับมาบนมึงไปไหนมึงกลับมาบน
ไปทำไม
มึงจะไปข้างล่างทำไมมึงฟาร์มหรอ
คลิปมันตก
มึงเป็นซับเอ้ย
ก็มันไม่ทำเลนกันน่ะ
มานี่ไอ้เหี้ย
แล้วมันจะปล่อยเลนตกกันทำไมล่ะ
มึงก็ปล่อยไปเลย
Cannoneers have spawned. Attack Slayer. Attack Slayer.
ใครไม่ให้แท็กแอทแทกเหี้ยอะไรวะ
ตีดาร์กตีดาร์กตีดาร์ก
With one axe.
โอ้เจ็บ
Dark Slayer has been defeated.
You got the look,
ไปเก็บเลือดด้านบนก่อนสัตว์จะตายแล้ว
เสียล้างมาแล้วด้วย
Holy Dragon has been defeated.
เชี่ยอยากเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
I'm tired of walking.
มันขับรถมาอีกแล้ว มันขับรถมาอีกแล้วตรงกลาง
เรียบร้อยหน้าก
โอ้ยเหี้ย10 ล้อชนไอสัตว์ใครเห็นก็ว่าตาย
ไอ้ไงนั่นนะ
It's time for me to shine.
ล้าง
โอ้ยมาดิสัตว์ขวานซิ่งขวานซิ่งเดี๋ยวกูจามไงเจอขวานกูจามไง
ไม่สบายแล้วเราเนี่ย
มันล้างมันกะจังหวะล้างลำบากอยู่เจมเพราะว่ากูกดตอนไหนก็ได้
แม่งเมินมุกกูเลย
อะไรนะกูปรับเสียง
ไม่สบายไงพี่
กูปรับเสียงไว้เบาอ่ะกูรู้แล้วมึงบอกเสียงมึงดังอ่ะ
เมินมุกกูใช่เลย
มันไม่ได้ยิน
Are indeed.
ไม่สบายให้กูเดามันต้องพูดคำนี้แน่
ไม่เอาปล่อยไม่เอาปล่อยมันปล่อยมันเลย
ฮ่าฮ่าเดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยวเอาใหม่แล้วเจอขวานกูจาม
ไม่เอา
<laughs>
Your team has destroyed a tower.
โอ้ไอ้เหี้ยมันเป็นส้นตีนอะไรวะไอ้เหี้ยอีลูเมียเนี่ย
เป็น
มันเป็นโรคเหี้ยอะไรวะ
หนังจ่ายทีซีตัวพ่อ
Attack the enemy tower.
มาไหนตรงไหนตรงไหนอะ
กูไม่อยากโดนชนน่ะ มันต้องวกมันวกกลับไม่ได้น่ะมันติด
Shut down. Nice assisting.
Let's duel if you're brave enough.
An enemy has been defeated.
เฮ้ยโซ่สั้นเฮีย
กูมากูไปเดินเว็บกลางก่อน ไอ้เหี้ยมันเกาะกลุ่มกันจังวะกูวิ่งใส่มันแล้วนะ
Let me get the buff.
I'm tired of walking.
เฮ้ยอะไรวะ ไม่มีอะไร เสียล้างเลยพี่รู้เนี่ย
ก็ไม่มีเหี้ยอะไรทำอยู่แล้วอ่ะ <laughs> ดีแล้ว
นี่มันไม่มันเดินกันเป็นฝูงเลยอ่ะ ไม่รู้จักคำนี้หรอวะเทพไม่รวมกลุ่ม
มันไม่ใช่เทพไปดิมึงดู สัตว์กลัวชาวบ้านเหรอวะไอ้พวกนี้
Indeed crazy.
ผมว่าผมใส่ชุดเดียวตายนะถ้าผมถึงตัว เนี่ยโอ้โหนาคอสคุมซอย
โอ้โอ้
โอ้ <laughs> แล้วกูผลักไปอีก เอา
เจเนเทีย
เอา
แลกเลือดไปเลย
เอาเว้ยหมัดมังกรเว้ย ไอเจมึงจะเหยียบให้กูไหม
But you're weak.
เย่เป็นแวมไพร์ยังมาสู้กับมังกรเหรอ
ไอเจมึงจะเหยียบให้กูไหมกูถามแค่นี้แหละ
เหยียบแล้วเหยียบแล้ว
Nice assist. Nice assisting.
<laughs> กูฟื้นแล้ว
เสีย passive เล่นเฉยเลยว่ะ
กู ฟื้นแล้วมา
Attack the enemy nexus. Attack the enemy nexus.
ปีดเปี้ยงเฮ้ย
ไม่ได้ทันได้เปี้ยงวะได้แต่ปี๊ด
วิโร damage นะครับโห anti buff มาผมว่า
แต่ต้องนับ
กาก anti ถามว่า anti วิโรเก่งไหม anti วิโรเก่งเก่งนะเก่งขึ้นเยอะเลยเวลา ulti เนี่ยมันกันซีซีใช่ไหมแล้วก็แรงด้วยเป็นวงกว้างด้วยแถมสามารถแบบกันซีซีได้ตลอดเวลา วิ่งเร็วลดลงนิดเดียวอะ โดยรวมนะครับกาก ผมก็ยังให้ที่เป็นฮีโร่ที่กากที่สุดอยู่ดี <laughs> วิโรนะครับ damage 23.4% นะครับผมฆ่าไปทั้งหมด 6-8 ตัวนะครับ จุดเด่นของมันเนี่ยรอบนี้ผมว่า จาก 25 ใช่ไหมวิ่งเร็ว 25 เหลือลดเหลือแค่ 15% กับดี ไม่รู้สึกถึงการ slow เลยวิ่งตามชาวบ้านเขาทันนะครับโอเคครับก็สำหรับวิโรนะครับผมฮีโร่หรือเปล่านะครับ ประมาณนี้ละกันเจอกันคลิปหน้าครับไปแล้วทุกคนบ๊ายบายสวัสดีครับ